โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกจับคอร์ดแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ คอร์ดที่จะใช้ในการฝึกครั้งนี้ก็จะมีคอร์ด C อี เซเว่น นะครับ A minor แล้วก็เป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกจากการตีคอร์ดก่อนนะครับ ตีคอร์ดเราใช้จังหวะแบบลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลงนะครับ เล่นแค่หนึ่งห้องเพลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ เริ่มจากคอร์ด C ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง เปลี่ยน อี เซเว่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง เปลี่ยน A minor เปลี่ยนเป็น จี เซเว่น อ่า เห็นไหมครับ แบบนี้ C อี เซเว่น A minor จี เซเว่น เราต้องฝึกแบบนี้ครับให้คล่องก่อนนะครับ ฝึกจับคอร์ดเปลี่ยนคอร์ดให้คล่องก่อน แล้วเราค่อยไปฝึกเกาต่อ แต่ทุกครั้งที่เราฝึกเราจะฝึกกับ metronome นะครับ เราจะใช้ metronome ที่ความเร็ว หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ อ่ามาดูนะครับ เล่นตาม metronome ได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป อ่า เปลี่ยน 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 C อี เซเว่น A minor เปลี่ยนเป็น จี เซเว่น อ่าเห็นไหมครับ ฝึกกับ metronome ที่ความเร็ว หกสิบ บี พี เอ็ม นะครับ ตีคอร์ดแบบลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ฝึกแบบนี้ ถ้าเราไม่ฝึกกับ metronome มันจะทำให้เราเล่นแล้วแบบหยุดเล่นเล่นแล้วหยุดหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเปิดเล่นกับ metronome ด้วยนะครับ คราวนี้พอเราเล่นจนคล่องแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนมาเล่นเป็นเล่นแบบเกานะครับ ตาม exercise ที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะเล่นเป็น one two three four นะครับ เดี๋ยวครูเล่นให้ดูก่อนนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วแบบยังไม่ทันนะครับ ก็ให้เล่นกับความเร็วสัก สี่สิบห้า บี พี เอ็ม ก่อนก็ได้นะครับ เราจะเล่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูเล่นให้ดูก่อน อ่า แล้วก็เปลี่ยน อี เซเว่น แล้วก็ A minor แล้วก็ไป จี เซเว่น กลับมา C เป็น root ดึง แล้วก็ root สายหกครับ แล้วก็ อี เซเว่น หก ดึง ห้า ดึง A minor ห้า ดึง หก ดึง จี เซเว่น หก ดึง สี่ ดึง นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองเล่นกับ metronome นะครับ ตัวนี้ให้เล่นตั้งแต่ สี่สิบห้า นะครับ จนถึง เจ็ดสิบ บี พี เอ็ม เลยนะครับ ถ้าทำได้ โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป อ่า แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะมาเล่นเกาแบบนี้เนี่ย เราต้องฝึกจับคอร์ด เปลี่ยนคอร์ดให้คล่องก่อน ให้เราเล่นแล้วเรานึก นึกได้ทันทีว่าโอเคเล่นคอร์ดนี้ไปต่อคอร์ดนี้ เล่นคอร์ดนี้ไปต่อคอร์ดนี้ นะครับ จะทำให้เราไม่ต้องแบบคิดเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาเล่นเกาแล้วเนี่ย เราต้องพะวงมือขวาเพิ่มอีกแล้ว เพราะว่ามันมี pattern การเกามือขวาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปฝึกกันนะครับ